นี่ไงตั้ม
โอ้โหพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตั้มพาพาสาวมาหา
พี่แจมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อื มตั้มมีเพื่อนใครอีกคนป้ามาเล่น
โอ้
พี เค หน่อยดิ
พีเคเหรอพี่เหรอ
เออ
พีเคผมบอกเลยนะยูทผมเกลือนะวันเนี้ย
ฮะโอ้ไม่มีหรอกพี่ก็เกลือ
เหรอ
แต่พี่เกลือหิมาลายัน
เออพี่ฟัง พี่ได้ยินเสียงผมชัดปะ
ชัดอยู่นะ
ชัดอยู่นะโอเค
เออเนี่ยอยากแนะนำนนท์ให้ตั้มเขารู้จักเพราะว่า วันนั้นตั้มตั้มไปด่ามึงไง
ตั้มมาด่าผมเหรอครับผมไม่เป็นไรครับ
ใช่ใช่
ก็ด่าผมอะพี่
พี่ก็เลยอยากให้เจอให้เคลียร์ตรงนี้เลย
เหรอครับใครๆก็ด่าผมอะพี่ผมก็เลยไม่มั่นใจว่ามันเป็นเพราะผมหรือเป็นเพราะ
เออ
เดี๋ยวนะ
คนด่า
ฮะ
ผมไปด่าพี่เขาตอนไหนเนี่ย
อ่ะเมื่อกี้ไงที่มึง อ๋อเอออ๋อคนละอ๋อคนละนนท์ใช่ป่ะ
คนไม่ไม่เคยนนไหนสักนนด้วย
เอาเหรออ๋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 อ
ใครจะไปกล้าด่า
โอ้
เอ้า ด่าเดียวที่ผมด่ามีแต่พี่ตะเท่านั้นแหละ
โอ้โหโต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  หยอกหยอกไม่ทักทาย
เอาซะหน้าเสียเลยนะพี่
ทักทายทักทาย
อืมแต่เราเคยเล่นกันแล้วคุณตั้ม
นะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ ไปเจอพี่นนท์แล้ว
ผมเอ้ยเมื่อวานผมผมดูงานคุณด้วยนะไอ้ที่รายการของที่เป็นแบบภาพหัวเราะอะตลกตลก
โอ้โห รายการไมเกรนขึ้นน่ะเหรอพี่
ครูจริงสวัสดีครับครูจริงสวัสดีนะ
เออ
โคตร
ครับ
เลยอ่ะไมเกรนขึ้นเลยอ่ะ
สนุกสนุกสนุก
อ๋อเหรอ
โอ้โหพี่สนุกติพวกผมจะตายอะดิ
เออ
อ่ะเราเราจะจับคู่กันไหม
ใครคู่ใครพี่
ก็จะก็โอนน้อยออกไงวัยรุ่นเขาเล่นอย่างนี้กัน
โอเคมาดิ
อ่ะมา หนึ่งสองสาม
อ่ะ
อ้าว
โอเคครับ
พี่ตา
เฮ้ยต่อต่อเราอยู่ด้วยกันว่ะ
สบายสบายพี่
ได้ครับ
ฝากด้วยนะคะ
บ้านเราเป็นนจครับนนแจมครับนี่
ขี้เกลือกับเกลือหิมาลายัน
นี่
<laughs>
มาเลย
โอ้ยพี่น็อตสวัสดีครับ
ของแท้
ป่าเพื่อนๆครับเราเอาใครกดอ่ะกดให้กดไม่เป็นนะดิ
ใครกดคะ
มีคนขอบทลงโทษด้วยอ่ะคืออะไรอ่ะ
ตั้มตั้มเบาๆก่อน
อุ้ย
เออเบาๆก่อนเนาะมันมาเล่นบทลงโทษ
เบาๆก่อน
ซีเรียสรายการ
โอ้ยคุณผมผมมาทำผมมาถ่ายงานต่างจังหวัดอะผมไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยอะ
ใช่บ้านผมไม่มีปากกาเลยเพราะว่าผมไม่ชอบเขียนหนังสือผมพิมพ์เอา
เอาเหรอ อืม
โอ้
เบาๆเบาๆพอเบาๆพออย่าโหดมาก
ขอขอใจก่อนเพื่อนขอใจก่อนเพื่อนเพื่อน
ครับ มีคนบอกว่าช่องพี่นนท์อย่ายอมโอ้เยี่ยมเลยครับ
เพื่อน
ขอขอขอกันด้วยนะคะ
ขอใจใจ
ขอหน้าจอกันด้วยนะคะ
เนี่ย ห้องพี่บอกว่าขอบทลงโทษโหด
น้อง ขอใจ
จริงเหรอครับ รอบที่แล้วพี่ตาก็ร้องเพลงไปแล้วนะครับ
คน ยังอ่ะ
โอ้โหร้องเป็นแพะด้วย เลยบ้า
บอกว่าวันนี้จะแป๊บเดียวนี่รอไปห้าทุ่มแล้วก็พี่ก็พี่ก็เคาะใจให้ผมสิ
ใช่ครับมิม
พี่ก็เคาะใจ
ตั้งแต่มีสามการนี่กดเก่งเลย
อืม
เล่นโชว์อีกแล้วเหรอโอ้ย
มีจอก็เคาะไปมีใจก็เคาะมานี่เป็นไ
โอ้
เอ้ย
ง เป็นไงคมคมไม้มีจอเคาะไปมีใจเคาะมาเธอเฮ้ยเฮ้ย
ทุกคนเตรียมตัว speed challenge
อืม
เฮ้ยจะมี
นะ อุ๊ยอันนี้คูณสามด้วย
นี่จังหวะนี้คูณสามด้วยเธอ
อ่ะเพื่อนๆครับ
เออ
ลุยครับ
อุ้ย
ยังไงก็เอาให้เป้าหมายมันถึงเท่านั้น
สิบสามคนครับขอสิบสามคนสิบสาม
ค่ะ
แหละ
ดอก
ครับโอ้ยหมูสวัสดีครับ
ขนาดนี้
มิมมิมอย่า
มาค่ะ
สิบสามคนอะไหวไหมครับทุกคน
อย่าให้ตาเมลอนเลยตาเข็ด
สามดอก
มา
แล้ว
ค่ะ
ไหมครับทุกคนขอบคุณมากครับ
ตาเห็นชื่อพี่น้องตากลัวเลยมิม
เจ็ดดอกเจ็ดดอก
ครับห้องเราเก่งที่สุดครับขอบคุณมากครับขอบคุณโดเดอร์ครับขอบคุณยาริดารี่ครับ
ไปเยี่ยมเลยครับเพื่อนๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณพีทครับสวัสดีครับ
ดอกสุดท้ายครับเพื่อนๆดอกสุดท้ายครับเยี่ยมครับ
เดียวอีกดอกเดียวสวย
สวัสดีครับเก่งมากครับ
ตบมือ พี่พอบชอบเที่ยวสวัสดีครับ
เยี่ยมครับ แท็กครับนี่ Gameify แท็กครับเยี่ยมครับ
นี่
ค่
ทุกคน
เทพผมน้องมันหอม
ะ มาแล้วนะคะของขวัญคูณสามค่ะทุก
น้องมันหอม
ครับคุณสาม
คน
เฮ้ยเราคูณสามอยู่นะเพื่อน
ครับทุกคนขอบคุณครับ
มา
ขอบคุณค่ะสู้เขาค่ะทุก
ๆพี่ศรีนวลสวัสดีครับ
ครับ
คน
มหาราณียังอยู่ไหมครับเนี่ย
ขอบคุณครับโอ้โหแจ่มมากครับ
ค่ะคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณดูเดอร์ครับ
เอมา
โอ้โอ้
พร้อมเพลง
เอ้ยโอ
พร้อม
โอ้ย
้ย โอ้โหย
ท้าย
โอ้
ท้ายที่ต้อง
มัน
ย
โอ้ไปแล้ว
เอาสิมหาราณีโอ้โห
ห้องเราอย่ายอมครับโอเคครับโอ้โห
ยมันไม่ได้แล้ว
โอ้โห คูณสามทุกคน
โอ้โหมันคูณมันคูณ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ไม่ได้นะ
จังหวะเนี้ย
ขอบคุณคุณหนึ่งกับคุณพีทค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
แต่แจมเขาเดือดอยู่นะ
จังหวะเนี้ย
โอ้
สิบวิสุดท้ายแล้วอะ
เฮ้ยโอ้โหนวมนวมนวมคุณ
ไม่รวมไม่รวม
เฮ้ยโอ้โหมีนวมด้วยอะ
ผมบอกแค่เนี้ย
คุณ
เกมดูเดือดจริงแอร์
สิบวิสุดท้ายเนี่ย
พี่กัน
ถ้าใครให้ universe ผมอ่ะ ผมจะเต้นจะให้ผมเต้นเพลงอะไรก็ได้อ่ะผมพูด
เออ
ผมเต้นได้หมดอ่ะ ทั้งเต้นทั้งร้องอ่ะ
โอ้ขอบคุณ
เอาสิเอาสิ อ้าวไอเราก็พร้อมเราก็พร้อมเราก็อุ้ย
เฮ้ยคุณก็มีนวมกัน
มาแล้วเนี่ย มาแล้วเนี่ย
อุ้ย
universe มาเลยสองตัวสองอันอ่ะปึ้งมาเนี่ย
คุณครับ
เอาให้ชนะเขาเนี่ย
งั้นงั้นจัดมาเลยครับบ้านผมมีกระสอบทรายครับมาเลยครับ
เต้นอ่ะ
<laughs>
เออ เดี๋ยวนะสองนาทีเฮ้ยเรายังมีเวลาอยู่นะเรามีนวมอยู่นะ
เหลืออีกสองนาที
เฮ้ยเรา เรานิ่งมาก
มหาราณียังไหวอยู่นะ
เรานิ่งเงียบ
ทีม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 เคาะใจเราไปกันก่อนปะ
บ้านผมบ้านผมหมดไปหมดไปตั้งแต่ตาเมื่อกี้แล้วครับ
เฮ้ยแต่พี่การพี่การผมว่า ผมว่าอย่าดีกว่าพี่
นั่งเมาส์กันแล้วครับ
หมอบดีกว่าหมอบดีกว่า หมอบดีกว่าพี่
เทพ
เคาะใจล้วนเลยครับเคาะใจล้วนเลยครับเพื่อนๆครับ
อี เทพเรานั่งเปียวอยู่ เทพภูงา
ผักหมอบครับเคาะใจดีกว่าพี่เคาะใจกันหมดเลยครับเพื่อนๆครับแล้วก็ตบมือไปครับหมอบครับ
นิ่งกัน นาทีกว่าโอ้โห
หมอบดีกว่า
ไม่กระดิกเลยว่ะ
อืม ผมผมโชคดีที่ผมมีมีแจมคอยแบกนะครับ
เทพพี่แจมนี่ใครอยู่เนี่ยเนาะ
อืม
สั่ง
ต้องไปดูหน่อยต้องไปดูหน่อย
ต้องเข้าไปแอบส่องเลยแหละ
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยผมมีเทพคนใหม่มาที่สาวริธิสาเว้ย
เหรอ
เอออันนี้มหาราณีเลย
พิธี
เออตัวนี้มหาราณีเลยตัวเนี้ย
พิธีอย่าปล่อยน้องตั้มเฟ้งฟางเนี่ยพี่
เนี่ยเราวัดกันได้ก็ตรงนี้แหละ
มากเลย
ความสัมพันธ์มันมันจะวัดกันอย่างนี้จริงเหรอครับพี่
เอาจริงมันวัดมันวัดกันตรงนี้แหละ เนี่ยมหาราณีที่สาก็บอกว่าไม่มีคูณอ่ะขอพักก่อนดีกว่า
ลงมาแล้ว
อ๋อ
โอ้
พี่ต้องไปเมื่อกี้คูณสามเลยนะ
โอ้โห
นั่นน่ะสิเดี๋ยวตบมือต้อนรับมหาราณีก่อน
นอนดีฝ่า กันแล้วอ่ะคิดดูดิ
เออ
ใช้คำว่านอนดีฝ่าแล้วอ่ะ
เออ
คือถ้าเป็นอย่างนี้ขอเป็นโยกเยกสักพักได้ไหม
นี่มันเนี่ย
มีโยกเยก
เออสวัสดีมหาราณีทุกคนนะ
คน
ผมโยกเยกเองครับ
นี้เป็นของเธอนะ
ตั้มบนเลยเนี่ย ตั้มอะไรอ่ะ
เรียบร้อย โอ้โหสิบปีสุดท้ายไม่น่ารอด
เออพวกเราเคาะใจไปฮะ
ยูนิเวิร์สไม่น่ามี จังหวะ จังหวะ
เคาะใจไปฮะเพื่อน
นี่ผมรออีกสองวิผมรอขอบคุณเทพบ้านแจมแล้วครับ
ยอมจำนนที่ฟ้าดิน
โอ้
แยกโลกไกลกัน
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอ้ย ฉันบอกให้หยุดทำไมไม่หยุด
โอ้ย
ขอบคุณ
ใหญ่ไปให้พี่
ขอบคุณคุณอาริบัตคุณพีทนะ
ขอบคุณครับคุณดาริดารี่ดูเดอร์ครับมิงมองป้าไปก้อนคุณเกตขอบคุณครับ
จี
ด้วยค่ะ
ครับคุณป๊อปนะครับคุณ ตราไทยนะครับคุณวันหอมนะฮะ คุณกรอม ชูแฮนนะฮะ อารีนะครับคุณการนะครับคุณเอ็มร้อยห้าสิบคุณกระต่ายหมายจันทร์นะครับ
เอาหน่อยออกหรือไง
โอ้น้อยอ้อยอีกทีมา
คุณน้าหน่อยทีมันก็ได้
อ่ะมา
โอ้น้อ
หนึ่ง
ย
สองสาม
ดีแดน
ห้องแจมนี่ไม่รักแจมมากก็ต้องโกรธเราสองคนมากเลยนะครับเขาส่งของขวัญกันขนาดนี้นะครับ
อ๋อไม่ไม่เขาเขาทรงรักแจมครับ
พี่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 แจ
เขาทรงทรงรักแจมอยู่แล้ว
ที่ที่ส่งให้หลักหมื่นอะ
อะไรนะ
คนเดิมมาที่ส่งให้หลักหมื่น
ส่งคนเดิมจากรอบเมื่อกี้ใช่
ได้เดี๋ยวหมดอันนี้จะกลับแล้วครับหมดนี้จะกลับไปคุยกันแล้วครับ
ไม่ได้นะ
โอ้ไม่เอาแล้วน้อยพอแล้วน้อยยอมแล้วครับไม่ไหว เต้นไม่ไหวจริงวันนี้วันนี้หง่อมทั้งวันเลยเนี่ย
วันหลัง ผมอะคิดแล้วเดี๋ยวผมผมจะใส่วิกแล้วผมก็จะแต่งหน้าแบบ
อืม
เป็นผู้หญิง
อ๋อเหรอ
ทั้งไลฟ์
อ่าได้นะเฮ้ยแต่แต่เสียงตั้มมันแบบ แบบเขาเรียกอะไรเขา
มัน
แบบ
มีมันมีเสียงผู้หญิง มันกด
อ๋อเหรอ
sound card เป็นเสียงผู้หญิงได้
อ๋อ นั่นนะ
ไม่ใช่คือหมายความว่าพูดแล้วมัน มันหะปั๊บปั๊บหายไปอ่ะ
อ๋อหมายถึงว่าเสียงตอนนี้มันขาดเหรอ
ใช่เสียงขาดเออ
ไม่เลิศเลย ทำไม
อ๋อคุณแอนบอกแล้ว อ๋อเทพเทพของแจมคือสบาราเฮ
หาย
อืมแต่เทพของผมชื่อสบาราโฮนะฮะ <laughs> เป็นญาติกับน้องซาบาโฮ สวัสดีพี่ซาบาราเฮด้วยนะฮะ
ห้าวิสุดท้าย
จานวันนี้จานดูแรงเยอะเดี๋ยวผมผมแบบ ผมมารับพลังเลยเนี่ยผมนั่งรถมาโคตรเพลียเลย
โอ้
ผมมาดูพี่ผมหายเหนื่อยเลย
เฮ้ยนนท์ เฮ้ย พี่อ่ะ พี่อ่ะดูบอลใช่ป่ะตีสี่เว้ยแล้วก็ตื่นแปดโมงไปส่งลูกแล้วก็พาพี่เขยไปดูรถดูรถเสร็จพี่ไปอีเวนท์ที่เซ็นทรัลชลบุรี
เออ โอ้โห
แล้วตีรถกลับมา
อืม
เออ พี่โดนไปสองเม็ด
อืม
คืออะไรพี่สองเมตร
พาราครับผม
อ่า เรียบร้อย
โอ้โหตึงจัด
ขอเสียงปรบมือให้กับ
ตึงจริง
พี่ แดง
ขอบคุณมากครับ คุณ คุณหม่อมขอบคุณนะครับคุณนุช
สุดยอด
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆครับ
บ๊ายบายครับ
ใช่ค่ะพี่
ขอบคุณมากครับยินดีที่ได้รู้จักครับ
บ๊ายบายครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ครับ
พี่
แล้วตั้มอย่าไปว่านนท์ก็อีกนะ
ได้ได้
ผมว่าพี่พี่พี่ตาออกแนวหมั่นไส้ผมแล้วล่ะพี่
หยอกหยอกหยอกเจอกันเจอกันครับเจอกัน
กล้าว่า ขนาด
ครับ
ครับ
ไม่กล้าว่าต่อหน้าเลย
เจอกันครับคุณตั้ม
เชิญครับพี่อยู่ดีครับ